สวัสดีพี่น้อง เขาสิมาเก็บเห็ดนะครับพี่น้องเขาพอเห็ดแล้วพี่น้องครับ จากที่หามา ในพักหนึ่งเนาะ พออยู่สี่ดอกเลยครับอยู่ แถวๆหมองด้วยกันเลย เดี๋ยวผมจะสี่เบิ่ง นี่หนึ่งดอกครับ อันดอกหนึ่ง ดอกที่สอง นี่ดอกที่สามครับพี่น้อง สาม อันดอกหนึ่งดอกที่สี่ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาเก็บกัน โอ้ ดอกกับบัวตุ่มมาไหนได้อพี่น้องครับบานแล้ว ดอกโอ้ย ต้องปานีปานอมครับ เออ พี่น้องเลย ผมดินกัน <laughs> ดอกที่หนึ่ง นะ โอ้หมด ทั้งหญ้าทั้งหนามเลยพี่น้อง โอ้ ดอกที่สอง ว้าว อุ้ยสุดยอดเลย ของเสียบครับพี่น้องนี่ละของหายาก นี่ โอ้ย ภูมิใจเด้พี่น้องเลยเพิ่ง พาด ผมไว้ผมดินไว้ นี่ครับดอกที่สาม มันจะเกิดน้ำข้นนะครับพี่น้อง เออ อู้หนามตัวนี้ อู้ปักนี่ โอ้ โอ้ ดอกที่สามครับพี่น้องครับ อืมอู้หนามครับพี่น้อง โอ้หักหัก โอ้ โอ้ยคุณนะ โอ้ดอกนี้เริ่มสีแก่นี่ครับมัน ปกติมันกับบ่ปานใดแต่มันถือฝนถือน้ำ อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง ดอกที่สี่ โอ้ เอาเดี๋ยวกันเนาะ ก็เป็นต้นไม้น้ำนั่นแหละเนาะ อืม มันก็เกิดอยู่แถวๆข้างป่ามันบ่ได้เกิดอยู่ในกลางอุ้งไม้ปานใด เพราะมันต้องการรับแสง โอ้ย อืมออกมาแล้วพี่น้อง โอ้ สี่ดอกครับมองเดียว นี่ เป็นไดครับพี่น้อง โอ้หมานแล้ว อืม โอ้ กับ ที่เห็นนี่ก็บ่ได้ว่า หาปุ๊บเห็นปั๊บได้พี่น้องก็หามาสักพักหนึ่งพุ่นละ จากที่หามาประมาณสิบกว่านาทีเนาะ พอสี่ดอกครับอุ้ม เบิ่งผักครับพี่น้อง อื ช่วงนี้เห็ดกำลังออกเด้อครับ เห็ดเผิง เห็ดขม เห็ดเพาะ เห็ดเผิงดีนี่ก็หรือว่าเห็ดตับเต่า เห็ดเพาะนี่ก็คือเห็ด เห็ดถอบ ภาษากลางเขาเอิ้นเนาะ ภาษาบ้านเฮาก็เห็ดเพาะครับ โอ้ ดอกนี้ครับพี่น้อง มันสิถือจังไหนเนาะกระตาก็บ่ได้เอามา แม่เพิ่นออกไปแล้ว กับอีกดอกนึงที่ผมได้ เป็นหาดอกนะครับ อืม ได้แล้วครับพี่น้องหาดอก ร่วมกันกระดอกแรก ผมก็สิหาอีกครับพี่น้องครับ ซึ่งมันก็สิ หายากๆหานี่นะ เพราะมันเป็นมันป่ามันหกนะ มันหาว่าท่านทัวร์ได้พี่น้อง พอดีมาพอก็เลยอยากถ่ายเก็บภาพ บรรยากาศเก็บเห็ด ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เพื่อพี่น้องผู้ใดเขา มักเห็ดเพาะ มักเห็ดเผิง มักกินเห็ดธรรมชาติเห็ดป่า ก็เลยอยากเก็บ ภาพ วิดีโอแนะนำพี่น้องเก็บภาพมาฝากครับ สุดยอดทีเดียว เดี๋ยวก็ที่หาต่อไปแล้วครับพี่น้อง ที่หาไปทาง ทางป่า ไม้ป่าเห็ด เอากะขอจบเพียงเท่านี้นะพี่น้องเด้อ ผมสิขอตัวหาอีกก่อนเพราะว่า มันป่ามันหมดป่ามันถือยาก <laughs> โทรศัพท์นะ ไปเดี๋ยว ไว้โอกาสหน้าครับผมเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้อง เดี๋ยว ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ